สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ กับไลฟ์สดเปิดไพ่อ่านดวงพระพุธดาวประจำตัวของชาวกันย์ ย้ายราศีเข้ามาสู่เรือนการเงิน เรือนกดุมภะนะคะ จะส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกันย์บ้างนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเข้ามาแล้วทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงชัดเจนดีไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้รับชมได้ทั้งชาวลัคนาหรือราศีหรือดาวศุกร์หรือดาวจันทร์สถิตที่ราศีกันย์ได้เลยนะคะ แต่ให้ยึดหลักลัคนาเป็นหลักค่ะ ถ้าหากท่านใดหาลัคนาไม่ได้ดูแบบราศีแทนได้นะคะ ก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคม คือชาวราศีกันย์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันนี้ใช้ไพ่เป็นหลักในการอ่านทำนายนะคะ คือไพ่หิมวันทาโร่ ไพ่นี้สวยมากนะคะ เป็นไพ่ป่าหิมพานต์นะคะ ร่วมกับการอ่านดวงดาวด้วยบางส่วนค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โอ ยินดีต้อนรับค่ะ ไพ่นี้น่ารักด้วยนะคะ น่ารักด้วยสวยด้วย เป็นของศิลปินชาวไทยเช่นเคยนะคะ งดงามค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 31 ตุลาคม จนถึงวันที่ 7 ธันวาคม 2568 1 เดือนและ 1 อาทิตย์ พระพุธเดินถอยหลังเข้าสู่เรือนที่ 2 เรือนการเงินนะคะ เรือนกดุมภะ ชาวลัคนาราศีกันย์จะได้รับผลลัพธ์อย่างไรบ้างคะ The Sun นะคะ พลังงานของความรุ่งโรจน์ ความสำเร็จนะคะ ความมั่งคั่ง การขยับขยายและการเติบโตนะคะ ชาวกันย์จะมีความ มั่งคั่งเข้ามามากๆเลย เพราะว่าพระพุธอยู่ในเรือนการเงิน และดาวการเงินก็เป็นเกษตราธิบดี ดวงแบบเปิดนะคะ พระพุธนำหน้าลัคนาด้วย ความคิดแบบสมองไบรท์อะไรแบบนั้นนะคะ ปฏิภาณไหวพริบมาเต็มนะคะ แล้วก็เป็นคนสุขมีความสุขนะคะ เป็นคนช่วงนี้แบบมีความสุขอะ สนุกสนาน เห็นอะไรก็ แบบอารมณ์ดีนะคะ อารมณ์ดีมีความสุขดึงดูดโชคลาภค่ะนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุดของสำรับออกมาเลย แล้วก็ พระอาทิตย์ก็ร่วมกับพระพุธด้วยนะคะ พระศุกร์ด้วยคู่ธาตุน้ำคู่วิชาการนะคะ สมองปราดเปรื่องนะคะ ความคิดแบบเล่นฉิว แล้วก็มีลักษณะของความโดดเด่นด้วยนะคะ จะเป็นคนที่โดดเด่น จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยบางท่านนะคะ แล้วก็รุ่งโรจน์ค่ะในเรื่องของการงาน พระพุธคือดาวการงานด้วยนะคะ แล้วอยู่นำหน้าลัคนาอย่างนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ผลสำเร็จลาภผลจากการลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย หรือใครที่อยากหางานใครจะมีงานใหญ่เข้ามาเลย ผู้ใดที่ทำงานอิสระทำงานค้าขายก็ลาภผลไหลมาเทมาน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะคะ ช่วงนี้ทำมาค้าขึ้นลาภผลไหลมาเทมานะคะ โดดเด่นนะคะ ก้าวหน้าด้วยในตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะว่าดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวด้วย เป็นดาวประจำเรือนการงานด้วยค่ะ Temperance การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ความร่มเย็น ความสำราญ ความสบายใจนะคะ ความสมดุล คุณจะมีความสมดุลในการใช้ชีวิตมากขึ้น อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของความใจเย็นด้วยนะคะ ใจเย็นใจดี ช่วงนี้ชาวกันจะใจเย็นใจดี แล้วก็อาจจะได้เปลี่ยนแปลงหรือว่าเดินทาง หรืออันนี้แปลว่าการดูแลตัวเอง บำรุงตัวเองนะคะ คุณจะได้รับการดูแลจากผู้อื่น และคุณจะมีความเมตตาต่อตัวเองและต่อผู้อื่นอย่างสมดุลด้วยนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าเจรจาอะไรยังไม่ลงตัว มีความติดขัดในเรื่องของการทำข้อตกลงอะไร ในช่วงนี้จะทุกอย่างจะลงตัว พระพุธนำหน้าลัคนาค่ะ ขับเคลื่อนเดินหน้าในสิ่งที่เป็นข่าวสารที่ตัวเองเฝ้ารอนะคะ ติดขัดเรื่องอะไรอยู่จะคลี่คลาย ประนีประนอมได้ ถ้ามีปัญหาอะไรประนีประนอมช่วงนี้ได้ดีมากเลยนะคะ สะสางปัญหาที่มี ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญา การสื่อสาร ดวงรุ่งมากเลยในช่วงนี้นะคะ เป็นนายหน้า เป็นคนทำออนไลน์นะคะ เข้าเป้านะคะ ผลงานแบบทะลุเป้าเลยแหละ <laughs> ดีนะคะ ดีสุดๆเลยแหละ เป็นช่วงเวลาที่ดวงแบบเติบโตนะคะ ทีนี้มีไพ่8ถ้วย 8ถ้วยแปลว่าการหันหลัง หรือแปลว่าต่างถิ่นแดนไกล อันนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับพระพุธร่วมกับพระอาทิตย์ค่ะ พระอาทิตย์เป็นดาวประจำเรือนวินาศนะคะ เมื่อพระพุธถอยหลังมาร่วมกันกับพระอาทิตย์ อาจจะได้เที่ยว ช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเดินทางหรือว่าท่องเที่ยว หรือถ้าใครไม่ได้เดินทาง ก็แปลว่าอาจจะสิ้นสุดโครงการเดิมๆ ถ้าเกิดรับจ็อบรับงานนะคะ ทำงานเป็นจ็อบๆไปในช่วงนี้จะทำงานเก่า ทำงานค้างเก่า ทำงานที่ตัวเองรับมาได้สำเร็จเสร็จสิ้นและเตรียมต้อนรับโครงการใหม่เข้ามาเตรียมต้อนรับเนื้องานอะไรโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ และบางท่านแปลว่า โยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ไม่ค่อยอยู่ติดที่ชีพจรลงเท้าเดินทางบ่อยๆ หรือลาภผลมาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ถูก support ผู้คนจะมาหาจากต่างถิ่นแดนไกล หรือตัวเองได้เดินทางไปเยี่ยมเยียนผู้อื่นที่ต่างถิ่นแดนไกลเช่นนี้ก็ได้นะคะ หรือลาภผลมาเยี่ยมเยียนตนมาจากรอบทิศทางเลยนะคะ ลาภผลมาจากต่างถิ่นแดนไกล แล้วก็นี่แหละลาภผลค่ะ <laughs> อัศวินถือเหรียญ ความมั่นคงเป็นปึกแผ่นภูมิฐานในทางทรัพย์นะคะ ทรัพย์เป็นปึกแผ่นมั่นคงค่ะ คุณอาจจะมีไอเดียความคิดอยากจะได้บ้านใหม่ หรืออยากจะสะสางปัญหาเรื่องบ้าน รีโนเวทใหม่ รีโนเวทบ้านตกแต่งบ้านใหม่จัดระเบียบบ้านใหม่นะคะ แล้วก็ทำได้แบบลงตัวนะคะ หรือมีเกณฑ์ ว่าอยากจะขยับขยายที่ทางของตัวเอง แล้วก็ทำได้ดี แล้วมีทรัพย์เข้ามาให้ได้ทำด้วย นะคะ Knight of Pentacles อัศวินเหรียญยังเป็นเรื่องของการถูกนับถือในความสามารถ นับถือในความเป็นแบบ professional แบบความเชี่ยวชาญ ความ มีประสิทธิภาพนะคะ ในการทำงานภูมิใจนะคะ จะถูกชื่นชมให้ได้ภูมิใจนะคะ ถูกชื่นชมในความสามารถของตนอุ๊ย Six of Cups น่ารักนะคะ Six of Cups ถูกอุปถัมภ์ค้ำจุน ดวงมีเมตตามหานิยมนะคะ และ6ถ้วยยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักความสัมพันธ์ที่อบอุ่น จะได้รับความรักความสัมพันธ์ที่อบอุ่น จะถูกดูแลนะคะ จากคนรัก ใครที่โสดอยู่จะมีคนแบบอ้าว เอาของฝากมาให้ ตามจีบ ตามดูแล ตามจัดการ อยากจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ในเรื่องที่สามารถจัดการธุระให้กับคุณ หรือถ้า คนรักอยู่ไกล คนรักก็จะคอยเชื่อมโยง เชื่อมจิต เชื่อมใจ <laughs> กับคุณเสมอ ถ้ามีความสัมพันธ์แบบ long distance relationship ในช่วงนี้ ก็คนรักพยายามจะ support ด้วยวิธีต่างๆนะคะ คุณจะได้ความสุขจากความรักนะคะ ท่านที่อยู่ใกล้กันก็อาจจะได้เดินทางท่องเที่ยวหรือได้รับ ลาภผลมาจากคนรักนะคะ ได้ของขวัญ ได้การถูก support นะคะ ดูต่อค่ะ หรือคนรักคอยแก้ไขปัญหาให้ ปกป้องคุณจากปัญหาอย่างนั้นก็ได้ค่ะ Emperor ไพ่จักรพรรดิมาสวยนะคะ พลังงานนี้คือพลังงานของคนที่แข็งแกร่ง ดวงแกร่งนะคะ ดวงไม่ตกต่ำ ไม่ว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือเจอสถานการณ์ใดๆที่เข้ามาแล้วต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคน บางท่านน่ะ ดวง ดวงชะตาอาจจะไม่ได้เจอดราม่าอะไรเท่าไหร่นะคะ ดวงชะตาอาจจะไม่ได้เจอเรื่องราวหักเห เฉยๆ สบายๆ อยู่กับแค่ เรียนรู้อะไรวนๆซ้ำๆอยู่กับที่นะคะ ดวงชะตาของคุณก็ไปเรื่อยๆนะคะ รุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ได้รับลาภผล สบายๆนะคะ มาลาภผลมา และ อันนี้แปลว่าดวงแข็ง ดวงแกร่ง ดวงใหญ่แบบนี้ ถ้าคุณเจอการถูก กระทบ มีคนไม่พอใจ มีคน หาเรื่องเบียดเบียน แรงนั้นสะท้อนกลับนะคะ แรงนั้นแบบศัตรู พินาศอะไรแบบนั้นนะคะ แรงนั้นสะท้อนกับศัตรูทั้งที่รู้และไม่รู้นะคะ ดวงไม่ล้มเลย ดวงแข็งมากนะคะ สิงหเกณฑ์เนาะ พลังงานที่พระพุธ อ้าวฉาก พระพุทธมุมจตุโกณนะคะ กับพระฤหัสบดี พระฤหัสเขาไม่เบียน เขาไม่เบียดเบียน เขาก็ส่งเสริมพลังงานของตัวคุณ ให้อาจจะมีผู้เบียดเบียน แต่ไม่เบียนชะตาของคุณ มีผู้ไม่พอใจ แต่ล้มคุณไม่ลง ทำอะไรคุณไม่ได้แบบนั้นนะคะ มีเกราะป้องกันที่มองไม่เห็น หรือบางท่านถ้าเจอดราม่าหนักๆประมาณว่า ก่อนหน้านี้มีจุดหักเหของชีวิตไม่ว่าทางใดก็ตามแต่นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์จะไม่ลำบากอย่างแท้จริง จะมีโอกาสดีๆเข้ามา support จะมีสิ่งดีๆที่เข้ามาอุปถัมภ์ส่งเสริมให้ได้อยู่ดีกินดีลาภผลรุ่งเรืองนะคะ ผู้ใดที่เจอการแบกภาระแล้วโอ้เยอะหนักหน่วงมาก ก็จะเจอ กับ ลาภผลไหลหลั่งนะคะ ลาภผลหลั่งไหลและเข้ามาอุปถัมภ์ให้คุณนั้นน่ะ เหมือนถูกชดเชยจากสิ่งที่ตัวเองเสียไป ถูกชดเชยจากสิ่งที่ตัวเองแบกรับภาระใดๆที่ตัวเองต้องสะพัดทรัพยากรออกไปก็จะได้ มาจากทุกทิศทางเพื่อ support ความมั่นคง ความภูมิฐาน ความ รุ่งเรืองในชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองทำหลายสิ่งหลายอย่าง เจอวิกฤต แต่สุดท้ายโอกาสจะเข้ามา ที่ทำให้วิกฤตไม่ได้เป็นวิกฤตอย่างแท้จริงเลยนะคะ บางท่านก็เจอแบบดราม่าจุดหักเหของชีวิตแต่กลับได้ดีนะคะ จะรุ่งโรจน์ในทางการงานมีชื่อเสียง มีรางวัล ช่วงนี้ถ้ามีการประเมินผลวัดผลประเมินผลนะคะ พระพุธเนี่ยอยู่นำหน้าลัคนาจะได้คุณค่า เรือนนี้เป็นเรือนของคุณค่า เป็นเรือนของความนิยมชมชอบ เป็นเรือนของการได้รับการกล่าวขวัญถึงในแบบที่สรรเสริญนะคะ นี่ไงการได้คุณค่า การได้อะไรมาเป็นของตนนะคะ การได้ครอบครอง คุณจะได้ครอบครองยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่ง การถูกโปรโมท ถ้าเป็นช่วงของการประเมินผลงานเนี่ยจะถูกแบบ turn pro เลยหรือว่าจะได้รับผลงานเป็นที่ประจักษ์จะได้รับแบบ เกียรติศักดิ์ <laughs> เกียรติยศจากการทำงานนะได้ครอบครองคุณค่าบางคนก็เป็นเกียรติบัตรขออภัยค่ะเกียรติประวัติ <laughs> จะพูดเกียรติบัตรกับเกียรติประวัตินะคะคุณจะเหมือนขึ้นเวทีรับรางวัลอะไรในช่วงนี้หรือว่าได้รับสิ่งที่เป็น ที่ได้รับสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์แสดงออกถึงความรู้เชิง การทำงานของคุณให้ได้ภูมิใจด้วยนะคะนี่เงินมาลาภผลมาได้ครอบครองสิ่งมีค่านะคะ ได้ครอบครองความรักด้วย The Lover นะคะ6ถ้วยก็มาแล้วก็3เหรียญช่วงนี้แบบทำงานร่วมกับผู้ใดได้รับการส่งเสริมดีมากมีทีมเวิร์กที่ดีนะคะมีกัลยาณมิตรที่ดีที่คอยเกื้อกูลช่วยเหลือนะคะถ้าหากที่ผ่านมา มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะคะช่วงที่พระพุธอยู่ในเรือนที่2อยู่ในเรือนกดุมภะ คุณจะรู้สึกว่าคนที่คอยคนที่มีปัญหาถอยออกไปหรือว่า คนที่เป็นกัลยาณมิตรเข้ามามากขึ้นอย่างนั้นก็ได้นะคะเหมือนการทำงานร่วมกับผู้อื่นราบรื่นขึ้นลงตัวขึ้นนะคะ อันนี้ยังแปลว่าอันนี้คือ Wheel of Fortune นะคะส่วนอันนี้ยังแปลว่า การ แบบ สาน connection นะคะมีเกณฑ์ที่จะมี connection ดีๆเข้ามารู้จัก เป็นที่รู้จักและเป็นที่ส่งเสริม คุณจะมีผู้คนที่คอย support สนับสนุน และนำทางคุณไปเจอกับ อนาคตที่สดใสหรือนำทางคุณไปเจอช่องทางการสร้างรายได้ช่องทางการสร้างผลงาน นะคะ ช่วงนี้จะเป็นที่ยอมรับมากๆเลยนะคะจะเป็นที่ยอมรับนับถือ ทั้งเรื่องของสังคมการงานเรื่องของเพื่อนฝูงเรื่องของความสนใจอะไรใดๆที่คุณมีความสนใจที่คุณให้ความสำคัญอยู่นะคุณจะชื่นใจในตัวเองนะคะสุดๆเลย แล้วก็ Wheel of Fortune โชคดีบางท่านได้โชค <laughs> ลาภลอยอย่างเงี้ยนะคะนี่ Wheel of Fortune แล้วก็ The Sun เนาะนี่นะคะสี่เหรียญแล้วก็ The Moon อันนี้แหละลาภผลที่ไม่คาดฝันนี่พลังงานไพ่พิเศษลาภพิเศษจูลินี่นะคะไพ่พิเศษขึ้นมาโอ้นี่มาแล้วพลังงานดราม่า ยิ่งดราม่ายิ่งได้ดีอ่ะนะคะ Six of Pentacles นะคะ Knight of Cups ค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเพื่อนๆที่มาใหม่ด้วยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีลาภพิเศษ ลาภพิเศษมาได้ทั้งลาภลอย หรือลาภจากการลงทุน หรืออาจจะมาจากโอกาสทางการสร้างงานสร้างเงินที่เหนือกว่าปกตินะคะ และมีศัตรูไม่เปิดเผยด้วย มีศัตรูที่ไม่ได้แสดงออกแบบตรงไปตรงมา หรือบางทีก็เห็นจริงๆจังๆ อันนี้นะมาจากดาวอริเป็นเกษตร แต่ดาวอริเป็นเกษตร เขาจะเหมือนกับว่าไม่ขยับทำอะไร หรือว่าถ้าทำอะไรก็เบียดเบียนคุณไม่ได้นะคะ มีแน่นอนความอิจฉาริษยา หรือว่าถ้าทำก็จะอยู่ใน ถ้าทำก็จะเป็นเหตุผลของความไม่พอใจ แต่ไม่มีเหตุผลอะไร ที่จะทำให้คุณเกิดปัญหาได้อย่างแท้จริงอะ ถ้าเป็นปัญหาก็จะมีแต่ปัญหาด้านอารมณ์เท่านั้นแหละ ถ้าคุณเห็น ถ้าคุณรู้ ถ้ามีคนต่อต้านคุณ ถ้ามีคนหาเรื่อง ถ้ามีคน toxic ใส่คุณนะคะ จะบั่นทอนได้แค่อารมณ์ ถ้าคุณไม่เอาอารมณ์ไป ใส่ใจคุณก็จะแบบสบายใจเฉิบเลยนะคะ คนที่พยายามจะเบียดเบียนคุณก็ยิ่งเดือดร้อนใจเองอะ เดือดร้อนใจเองทำอะไรไม่ได้นะคะ ทำอะไรชาวกันไม่ได้ หรือถ้าเกิดว่า ผู้ใด ที่มีศัตรูแบบแข่งขันกันเห็นเลยห้ำหั่นกันในการทำงานนะคะ ชิงดีชิงเด่นกันในทางการค้าการทำกิจการธุรกิจอะไรก็ตาม ศัตรูเศร้าเลยอะนะคะ แข่งขันแล้วยิ่งเจ็บตัวอะไรทำนองนั้นนะคะ ห้าไม้เท้า The Moon ยิ่งมีผู้มาเปรียบเทียบคุณยิ่ง สว่าง ยิ่งมีคนพยายามจะ หาเรื่อง ก็ยิ่งมีคน คอยปกป้องส่งเสริมนะคะ 6 เหรียญ แล้วก็อัศวินถือถ้วย นี่คือดวงชะตาของชาวมีนในช่วงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ ดูไพ่ Oracle กันค่ะ แป๊บเดียว 4 ทุ่มแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันคืนล่วงไปล่วงไป <laughs> เร็วมากเลยนะคะ เรามาต่อกันที่ไพ่ Oracle กันนะคะ พระพุธนำหน้าลัคนาอยู่ในเรือนที่2 กดุมภะอยู่ในเรือนการเงินชาวลัคนาราศีกันย์ คุณจะได้รับอะไรอีกรากฐานมั่นคง อ้าว พี่ๆเพื่อนๆคะเนี่ย แล้วก็ The Sun มาด้วยนะคะ นี่ The Sun The Sun ไพ่ซ้อนอยู่ในไพ่อะ The Sun เห็นไหมคะ แล้วก็ The Sun นี้น่ะ อันเดียวกันเลย รากฐานมั่นคงรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ การเงินมั่งคั่งนะคะ รายได้ขยับขยาย อะไรที่แบบ รู้สึกว่าแบบ ถ้าใครที่เดือดร้อนจะหายเดือดร้อนน่ะ จะมีโชคใหญ่เข้ามา จะมีข่าวดีเข้ามาที่ทำให้ ความเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ทรัพยากรหายเลย จัดการได้ และไม่ใช่แค่จัดการได้ ไม่ใช่แค่ตั้งตัวได้ แต่รุ่งนะคะ รุ่งโรจน์เลย พื้นฐานรุ่งเรืองขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่ แต่รู้สึกว่าโอ๊ยแบกรับอึดๆเหนื่อยๆ ถึงจะไม่ถึงขั้นทุกข์ แต่รู้สึก กังวลว่ามันจะมีปัญหาอะไรเข้ามาหรือเปล่า แต่กลับมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ grounding รากฐานมั่นคงนะคะ รุ่งเรือง บางท่านอาจจะได้สะสางหนี้สิน cleansing ชำระหนี้ชำระสินนะคะ cleansing อันนี้ ยังแปลว่าคุณสามารถแก้ไขทุกอย่างได้ นะคะ ตั้งสติแค่นั้นก็พอนะคะ ตั้งสติอยู่ในโหมดความรู้สึกที่ว่า ไม่มีอะไรเกินกำลังเราหรอกแบบนั้นนะคะ ไม่มีอะไรเกินไหวพริบหรอก ไม่ว่าจะทำงานแล้วมีปัญหาแค่ไหนนะคะ คุณแก้ได้หมดเลยนะคะ หรือต่อให้มีผู้ใดหาเรื่องก็ไม่มีปัญหามาถึงตัวนะคะ cleansing vitality มีพละกำลัง มีกำลังวังชา มีความมีชีวิตชีวานะคะ และมีเสน่ห์ในตัวเองด้วยนะคะ คุณจะดูดีขึ้นนะคะ คุณจะดูดี ดูสดใส รูปลักษณ์อะไรแบบนี้นะคะ มีน้ำมีนวลนะคะ สวยสมวัยหล่อสมวัยนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ในการแบบวาจาเรียกทรัพย์จูงใจค้าขายแบบนี้นะคะ มีเสน่ห์นะคะ เอาอันนี้พลิกออกมาเอาอันนี้เลยนะคะ สมปรารถนา desire สมปรารถนาเรื่องของหัวใจ เรื่องของความรัก continuance แถมให้นะคะ พลังงานของการสานต่อ connect connection นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะพบเจออุปสรรคหรือปัญหา ทุกเรื่องเลยสามารถไปสานต่อในชีวิต สามารถนำไปสู่ connection ดีๆ ในเรื่องงานได้หมดเลยนะคะ บางทีเจอผลกระทบเรื่องของอุปสรรคกับทำให้เก่งขึ้นในการ ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ หรือว่า คุณอาจจะไม่ได้อยู่ในโหมดของคนที่จะไป มี connection อะไรกว้างขวาง ไม่ได้จะไปเป็นคนกว้างขวางอะไรปานนั้น แต่คุณอาจจะได้ แก้ไขปัญหาแล้วก็กลายเป็นว่าปรับปรุงสูตรลับในการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานแบบผลิตสินค้า ค้าขาย ปรุงแต่ง หรือคุณจะ ประพันธ์ผลงานเชิงวิชาการ หรือคุณจะ ทำหน้าที่เยียวยาเป็น healer นะคะ หรือคุณจะทำงานอะไรก็ตามแต่นะคะ ในเป็น สายงานอาชีพใด อะไรก็ตามที่ เจอนะคะ สิ่งใดก็ตามที่กระทบเนาะเรียกว่าผัสสะที่เข้ามากระทบอะเรื่องราว moment นะคะ moment เรื่องราวอะไรก็ตามอะคุณได้เอามาใช้ในการทำงานได้หมดเลยและสานต่อไปสู่การแบบเติบโตไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะ ให้ระลึกเสมอเลยว่าทุกอย่างดีเสมอจริงๆไม่มีอะไรบังเอิญเป็นเรื่องเป็นราวที่ทำให้คุณยิ่งสดใสเติบโตยิ่งเพิ่มมูลค่าในงานของคุณหรือว่าเพิ่มมูลค่าในเรื่องราวต่างๆในความสุขนะคะ แก้ไขความทุกข์ได้เร็วด้วยนะคะยิ่งเติบโตจะยิ่งสุขได้เร็วมากขึ้นมากขึ้นนะคะ Desire เป็นที่ปรารถนาถ้าหากเป็น Feminine อ๋อเป็นแบบเป็นที่รักที่หวงแหนที่ปรารถนานะคะถ้าเป็น Masculine ก็ ตัวคุณก็เช่นเดียวกันที่จะได้รับ ความ น่าปรารถนาจากคนรักจากคู่ครองนะคะหรือคุณมีเสน่ห์ในตัวเองมากๆเลยช่วงนี้มีเสน่ห์เป็นที่รักนะคะ จบแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆไม่พูดเยอะ <laughs> เท่านี้ก็พอชาวลัคนาราศีกันโอ้ยดีนะคะพลังงานดีนะคะจบแล้วค่ะสรุปพระพุธ ลงตัวและดีเสมอมีดราม่าก็มีดราม่าที่แก้ได้นะคะจุดหักถ้าบางคนเจอแบบเยอะเจอแบบ ยังไงก็ไม่ลำบากจริงๆนะคะต่อให้มีจุดหักเหของชีวิตชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอย่างแท้จริงนะคะบุญใหญ่ค้ำอยู่สิ่งที่เคย เหมือนกับ บุญเก่าเนาะนะคะบุญใหญ่ค้ำอยู่ต่อให้มีเรื่องมีราวก็คลายเคลียร์ได้หมดนะคะและเป็นช่วงที่รับทรัพย์รับโชคนะคะสำหรับวันนี้เอฟขอทำนายให้พี่ๆเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านทุกคนเท่านี้นะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆชาวกันทุกท่าน มีความสุขในชีวิตมีความสุขในความรักนะคะความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะสมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะมั่งคั่งร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืนสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบานสมหวังสมปรารถนาในสิ่งที่ต้องการทุกประการเลยนะคะนอนหลับฝันดีมีตังใช้เบิกบานและแจ่มใส มีความรักอยู่เต็มหัวใจรู้ว่าตัวเองเป็นที่รักความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคนราตรีสวัสดิ์นะคะพี่ๆเพื่อนๆ เราจะพักกันประมาณ20นาทีเอฟขออนุญาตพัก20นาที หาอะไรแบบ รองท้องแป๊บหนึ่งแล้วเราจะมาเจอกันกับชาวตุลนะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับ นางฟ้าเงินกลายเป็นหมื่นเพราะอะไรหมายถึงเงินหายเหรอคะเงินหายเหรอคะหรือเงินอะไร เงินกายหรือเงินหายน่า จะหายใช่ไหมคะเงินหายเป็นหมื่น เพราะว่าพระศุกร์ยังไม่เป็นเกษตร พระศุกร์เป็นนิจ การเงินอยู่ในช่วงตก อยู่ในช่วงตก อยู่ในช่วงรั่วนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพลังงานจะดีขึ้นมากๆเลย ทีนี้จะเห็นผลลัพธ์ จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่การเงินจะดีขึ้นมากๆ โดยเฉพาะต้นเดือน โดยเฉพาะต้นเดือนพฤศจิกา พระพุธจะร่วมศุกร์ด้วย เดี๋ยวจะดีนะคะ เดี๋ยวแบบจะดึงลาภผลมานะคะ เพราะว่าตอนนี้พระศุกร์ไงคะ พระศุกร์เป็นนิจอ่อนแอที่สุดในรอบปีอะ ปีนี้อะ พี่ๆเพื่อนๆชาวกันย์ ตอนนี้กำลังเจอภาวะนี้ แต่ว่าเดี๋ยวหายนะคะ เดี๋ยวจะดีขึ้นนะคะ ไปแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆความคิดเห็นเลยนะคะ ขอบพระคุณทุกๆการให้ทิปการให้แตงค่ะ ขอบพระคุณหัวใจดวงน้อยๆน่ารักชอบมากเลย บ๊ายบาย อีก 20 นาทีเราเจอกัน 4 ทุ่มครึ่ง พบกันอีกค่ะ บ๊ายบาย Good night ค่ะ